แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่178ถูกจ้องมอง เฉินฮูหยินกินอย่างเอร็ดอร่อย มั่วฮูหยินก็ดื่มน้ำแกงปลาอย่างอิ่มอกอิ่มใจ คายก้างปลาออกมาชิ้นหนึ่งแล้วมองมาทางซ่งสือชูด้วยสายตากระตือรือร้น ซ่งสือชูรู้สึกหัวใจกระตุกวูบทีหนึ่งกลัวว่ามั่วฮูหยินจะมีความชอบพิเรน แม่นางซ่งเจ้าทำอาหารอร่อยยิ่งในน้ำแกงปลาเต็มไปด้วยความหอมอร่อย เกี๊ยวก็หอมเด้งสู้ฟันไม่มีกลิ่นแปลกๆเลยแม้แต่นิด พอกินเข้าไปก็รู้สึกอบอุ่นไปทั้งร่างกายสบายอย่างยิ่งไม่ทราบว่าจะไปบ้านมั่วของข้า รูดวินเฉินฮูหยินที่กำลังกินเกี๊ยวอยู่เงยหน้ามาขัดคำพูดของมั่วฮูหยิน บ้านสามีของมั่วฮูหยินแซ่มั่วตัวนางแซ่ฝานชื่อเดิมชื่อฝานรูดวินนางไม่เหมือนเฉินฮูหยิน ตามหลักแล้วเฉินฮูหยินควรจะถูกเรียกว่าฉีฮูหยินเพราะว่าบ้านสามีแซ่ฉี แต่ว่าบ้านฉีค่อนข้างซับซ้อน ตอนที่เฉินฮูหยินแต่งเข้าบ้านฉีนั้นฉีฮูหยินยังมีชีวิตอยู่ หากจะเรียกนางว่าฉีฮูหยินด้วยก็จะทำให้สับสน ดังนั้นจึงเรียกแทนว่าเฉินฮูหยิน สุดท้ายก็เพราะว่าประวัติของบ้านฉีไม่ได้ยาวไกลมากทำให้คำเรียกไม่มีความเป็นทางการ แต่ว่าในที่เล็กๆอย่างเมืองถงก็ไม่ได้จริงจังกับเรื่องนี้มากนักจึงไม่ได้มีส่วนเสียอะไร มั่วฮูหยินมองไปทางเฉินฮูหยินแล้วเปลี่ยนคำพูดทันทีข้าสามารถย้ายมาอยู่ที่นี่ชั่วคราวได้หรือไม่ รอจนลูกในท้องมั่นคงแล้วก็จะกลับจะไม่รบกวนพวกเจ้าแน่นอน ซ่งสือชูส่ายหน้าถ้ามั่วฮูหยินอยู่ที่นี่หลังจากนี้ชีเหวินเฉิงกับกู้จิงหยวนก็จะปรากฏตัวไม่ได้ อย่าเสี่ยงกับอะไรเช่นนี้เลยเดิมทีที่เฉินฮูหยินสามารถอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะว่าชีเหวินเฉิงยังไม่มา เรื่องที่เฉินฮูหยินสังเกตได้พวกนั้น มั่วฮูหยินเป็นถึงภรรยาของขุนนางขั้นสี่ไม่มีทางตาบอดและไม่มีทางโง่เขลาแน่นอน ฉะนั้นคนนอกเช่นนี้อย่ามาอยู่เลย สายตาของมั่วฮูหยินหม่นแสงลงริมฝีปากขยับเล็กน้อย คล้ายจะอยากพูดอะไรแต่ก็ไม่เร็วเท่าเฉินฮูหยิน เฉินฮูหยิน รูดวิน เจ้าไปอยู่กับข้าก็ได้ คนที่คอยปรนนิบัติเจ้าก็ต้องเปลี่ยนเป็นคนของตน ถึงบ้านข้าจะมีฮวงจุ้ยไม่ดีเท่าที่นี่แต่อยู่ในหมู่บ้านมานานก็รู้สึกว่าพละกำลังของตนเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน เช่นนั้นก็ได้ เมื่อนั้นก็ฝากแม่นางซ่งดูแลด้วย เดิมทีมั่วฮูหยินไม่ได้เชื่อใจซ่งสือชูมากเพียงนั้นแต่พออยู่ที่อื่นแล้วกินอะไรก็ไม่ลง แต่พออยู่ที่นี่แล้วกลับกินเกี๊ยวเข้าไปหมดทั้งชาม รู้สึกสบายไปทั้งร่างเลยหากยามนี้ยังสงสัยว่าในชนบทไม่มีคนเก่งกาจ นางก็คงไม่เหมาะกับตำแหน่งฮูหยินใหญ่แล้ว ซ่งสือชูผงกศีรษะเล็กน้อย หากมั่วฮูหยินเข้าใจและมีเหตุผลจะให้นางดูแลสักหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่หากเป็นคนเห็นแก่ตัว เช่นนั้นท่านก็กลับไปทางเดิมได้เลย เมื่อก่อนที่นางมีความอดทนกับมั่วฮูหยินสูง นั่นก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ซ่งชิงชิงและซ่งโรโรไปตั้งร้านที่สถานเสริมความงามของเฉินฮูหยิน มั่วฮูหยินก็มาอุดหนุน ทำให้เจ้าตัวเล็กทั้งสองมีความมั่นใจที่จะทำการค้าต่อไป ยามนั้นเองหยินผิงก็เดินเข้ามาจากด้านนอกในมือยังมียาสีดำอยู่ถ้วยหนึ่ง ทันทีที่หยินผิงเดินเข้ามากลิ่นขมก็คละคลุ้งไปทั่วห้องโถง เฉินฮูหยินมองมั่วฮูหยินอย่างเป็นห่วง ซ่งสือชูยิ้มในเมื่อกินข้าวไปแล้วก็ถึงเวลาดื่มยาแล้ว ดื่มยาเถอะดีต่อร่างกายเจ้ากะซ่งสือชูพูดจบหยินผิงก็ยื่นถ้วยในมือไปให้มั่วฮูหยิน ความอุ่นร้อนกำลังดีมั่วฮูหยินกลั้นหายใจแล้วดื่มรวดเดียวหมด หลังดื่มหมดท้องที่ราบเรียบก็นูนขึ้นมาเล็กน้อยข้างในเต็มไปด้วยยาและอาหาร สบายขึ้นมาก ตอนนี้ยังไม่มีความรู้สึกอยากอาเจียน แม่นางซ่งเป็นคนมีความสามารถจริงด้วย ไม่แปลกใจที่เฉินฮูหยินยกยอเพียงนี้เป็นข้าเองที่จิตใจคับแคบ พอมั่วฮูหยินดื่มยาไปก็รู้สึกเริ่มมีแรงมากขึ้น ลุกขึ้นคารวะขออภัยซ่งสือชูอย่างเป็นเต็มพิธีการ หลังขออภัยก็พูดว่าแม่นางซ่ง ช่วงนี้ต้องระวังนะ ได้ยินมาว่าหลงจูอินของโรงเตี๊ยมหวินไหลในเมืองอำเภอกำลังเพ่งเล็งเจ้าอยู่เกรงว่าจะลงมือกับเจ้า โรงเตี๊ยมอวินไหลหรือ ยามนี้เองที่ในหัวนางนึกถึงตอนที่นั่งคุมงานอยู่หน้าร้านหม้อไฟแล้วรู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมอง เดิมทีอยากร่วมมือกับโรงเตี๊ยมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองถงแต่ในเมื่อโรงเตี๊ยมอวินไหลไม่ยอมร่วมมือด้วย เช่นนั้นก็สร้างเรื่องเลยสิ พวกการสร้างเรื่องนี้ผู้ใดกลัวกัน ซ่งสือชูมองมั่วฮูหยินข่าวสารนี้มีประโยชน์มากขอบใจเจ้ากะ ไม่เป็นไร ก็คือการตอบแทนแล้วกัน มั่วฮูหยินกล่าวจบก็หาวอดรีบบอกลาซ่งสือชูแล้วเดินตามเฉินฮูหยินไปยังเรือนของฉีเซิง โถงบุปผาเงียบสงัดลง หยินผิงเท้าเอวแล้วเบิกตาโตนายหญิง เจ้าโรงเตี๊ยมอวินไหลนั่นจะทำอะไรกล้าดีอย่างไรมาใช้เล่ห์เหลี่ยมกับท่าน เจ้านี่นะจะโมโหไปยถึงฟ้าจะถล่มลงมาก็ยังมีคนที่สูงกว่าช่วยยันไว้ให้ ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ให้เจ้าไปสู้อยู่แถวหน้าหรอก เห็นท่าทางโมโหของหยินผิงแล้วซ่งสือชูก็ยิ้มออกมา ถึงจะมีคนมาหาเรื่องนางก็ไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้ว บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ราบรื่นหรอกไม่ว่าอย่างไรก็ต้องกำจัดขวากหนาม กลัวหรือไม่ ไม่หรอกร้านหม้อไฟจะนำเงินและความร่ำรวยมาให้นางอย่างนับไม่หวาดไม่ไหว พวกพริกก็ยังไม่มีความคิดที่จะสอนวิธีปลูกกับผู้อื่นในระยะเวลาอันสั้น ส่วนจะทำให้หมู่บ้านร่ำรวยขึ้นมาได้อย่างไรนั้นซ่งสือชูก็มีแนวคิดในหัวแล้ว ตอนนี้ก็แค่รอพวกซุนกุ้ยกลับมาจากทางใต้เมื่อถึงตอนนั้นค่อยเอามันฝรั่งและข้าวโพดออกมาจากในมิติ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเป็นช่วงที่เหมาะแก่การเพาะปลูกพอดี เอาเมล็ดให้ซ่งหลิงเซียงปลูกแล้วบอกนางว่าเอามาจากทางตอนใต้ พอได้ผลผลิตออกมาแล้วก็ค่อยๆสอนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นก็จะไม่ใช่แค่นางที่ร่ำรวยหมู่บ้านข้าวสารก็จะร่ำรวยด้วย แม้กระทั่งเมืองถงก็จะโด่งดังไปด้วยอาจกลายเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งต้าอินก็เป็นได้ เมื่อถึงตอนนั้นเมื่อเหล่าบัณฑิตและบรรดาพ่อค้าออกมาท่องเที่ยวก็จะนึกถึงเมืองถงเป็นเมืองแรก ถูกต้องตามหลักทฤษฎี ซ่งสือชูมั่นใจในตัวเองมากขึ้น โบร ฮ่องฮ่อง เสียงเห่าหอนดังขึ้นจากด้านนอกซ่งสือชูเดินออกจากประตูเรือนก็เห็นหนิวซื่ออยู่ด้านนอก บนหน้าหนิวซื่อเต็มไปด้วยรอยยิ้มมีเลสไนพอเข้าใกล้ซ่งสือชูก็ใช้ระดับเสียงที่คิดไปเองว่าเบาที่สุดพูดว่า โอ๊ยตายแล้วนี่แม่เฒ่าเสินเพิ่งตายเสินเจินจูก็แต่งงานแล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าแต่งกับผู้ใด แต่งงานแล้วหรือซ่งสือชูตกใจจริงๆเด็กสาวอย่างเสินเจินจูนี่คบหาไม่ได้จริงๆสมัยนี้มีธรรมเนียมไว้ทุกหลังบิดามารดาเสียชีวิต3 ปีจะห้ามจัดงานมงคล หากรีบเพราะอายุที่ค่อนข้างมากอย่างน้อยก็ต้องไว้ทุก1 ปี เหตุใดเสินเจินจูถึงได้แต่งงานทันที กับผู้ใดซ่งสือชูสะกดความตะลึงและชื่นชมในใจลง กับหลงจู้โรงเตี๊ยมอวินไหลที่แซ่อินหลงจู้คนนั้นอายุ30แล้ว ก็มีแล้วตั้ง 4-5 คนภรรยาเสียไปแล้ว2 ปีไม่รู้ว่าเหตุใดถึงรู้จักกับเซินเจินจูได้ เมื่อครู่นี้เองที่เอาเกี้ยวแดงมารับคนไปแล้ว เจ้าว่าเรื่องนี้หาดูได้ยากหรือไม่ล่ะหนิวซื่อพูดพลางยักคิ้วหลิ่วตาหนังตาแทบจะร้องงิ้วได้แล้ว เครื่องหน้าทั้งห้าล้วนกำลังแสดงละคร อินผิงรึกซ่งสือชูได้ยินชื่อนี้อีกครั้งในใจเริ่มมีความคิดแปลกๆขึ้น ใช่น่าสิหลงจูอินเป็นคนร่ำรวยด้วยหนิวซื่อพูดด้วยใบหน้าอิจฉา เห็นสีหน้าของหนิวซื่อแล้วซ่งสือชูก็หมดคำจะพูด อะไรกันหมาล่าทั้งบ้านเจ้ายังได้เงินน้อยอีกหรือถึงได้ไปอิจฉาผู้อื่นเขา ก็ไม่หรอกแห่ๆพูดถึงหมาล่าทั่งแล้วหนิวซื่อก็ยิ้มกว้าง ความรู้สึกที่ดวงการเงินขึ้นนั้นนางได้สัมผัสแล้ว การค้านี้หากทำไปอีกสักระยะหนึ่งน่าจะหาภรรยาที่ทำงานเก่งๆให้หวังหลินได้สักคนแล้ว แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่179ไหนๆก็มาแล้ว ตั้งใจทำละซ่งสือชูให้กำลังใจเล็กน้อย เห็นหนิวซื่อดูสดชื่นมากขึ้นทุกวันแต่ละวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันทำให้ซ่งสือชูรู้สึกสบายใจยิ่ง หนิวซื่อมองซ่งสือชูแล้วถามว่าเจ้าปลูกอะไรบนเขาหรือปลูกข้าวสาลีและข้าวฟ่างเพิ่มอีกสักหน่อยหรือไม่ พวกเราใช้ชีวิตอยู่ชนบทต้องเก็บข้าวสารไว้ที่บ้านเยอะๆเมื่อข้าวพอกินแล้วถึงจะไม่หวั่นใจ แต่เจ้ากลับปลูกต้นอะไรไม่รู้ตั้งมากมายหากเจ้าปลูกไม่เป็นเช่นนั้นให้ช้าช่วยดีหรือไม่ หนิวซื่อรู้ตัวว่าได้รับสิ่งดีๆจากซ่งสือชูไปมากมายจึงรู้สึกผิดในใจ ไม่ต้องที่ปลูกบนเขานั่นเป็นสมุนไพรสามารถเอาไปแลกเงินได้เช่นกันใช่แล้ว เจ้าวุ่นๆกับงานที่โรงปูนอยู่ฝั่งพี่ใหญ่หวังก็ยุ่งกับการค้าขายในเมือง จะมีเวลาเพาะปลูกหรือจะเอาที่ดินให้ข้าเช่าดีหรือไม่ข้าจะปลูกอะไรใหม่ๆสักหน่อย ซ่งสือชูนึกถึงมันฝรั่งและข้าวโพดที่วางอยู่ในมิติแล้วความคิดก็แล่นอย่างรวดเร็วทันที ปีที่แล้วนางซื้อที่ไว้เพาะปลูกไม่มากนักไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งหรือข้าวโพด หากสามารถปลูกได้เยอะๆย่อมต้องดีกว่าอยู่แล้ว อาที่ดินบ้านข้าเหมือนว่าหนิวซื่อจะเสียดายอยู่เล็กน้อย หากอยากได้เนื้อของนาง นางก็อาจยอมให้ได้แต่ที่ดินก็คือชีวิตนาง คนในหมู่บ้านไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ไม่มีทางจำนำสิ่งที่เป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตไป สายตาที่มองซ่งสือชูเริ่มเลิกลัก ไม่ได้จะเอาที่ดินของเจ้าข้าเอามาปลูกแค่ปีเดียวปลูกเสร็จก็คืนให้เจ้าแล้ว มุมปากซ่งสือชูกระตุก ยามนี้เองที่นางได้เจอกับตัวว่าคนสมัยนี้เห็นความสำคัญของที่ดินเพาะปลูกมากเพียงใด ไม่แปลกใจเลยที่เวลาซื้อที่ดินบนเนินเขาหรือซื้อบ้านล้วนง่ายดาย แต่พออยากซื้อที่ดินไว้เพาะปลูกกลับซื้อไม่ได้สักทีผ่านมาครึ่งปีแล้วยังไม่เจอที่ที่เหมาะเลย สำหรับคนสมัยนี้ความสำคัญของที่ดินเพราะปลูกคงสำคัญพอๆกับไต นอกจากคนที่สมองมีปัญหาหรือคนที่เจอสถานการณ์เสี่ยงแล้ว คนอื่นจะไม่มีทางขายไตตัวเองแน่นอน เช่นนั้นก็ได้ เจ้าต้องดูแลที่ดินบ้านข้าดีๆนะ ต้องใส่ปุ๋ยให้ทันเวลาต้องถอนหญ้าต้องหนิวซื่อพูดยาวเหยียด ราวกับว่าที่ซ่งสือชูยืมนั้นไม่ใช่ที่ดินแต่เป็นบุตรชายสุดที่รักของนาง ในใจซ่งสือชูก็รู้สึกอับจนวาจาอยู่บ้าง นางกลับใจยังทันอยู่หรือไม่ นางไม่อยากเช่าที่ดินของหนิวซื่อแล้ว ฝั่งซ่งรุ่ยเสียงก็มีที่ดิน2 ไร่ถึงจะไม่ใช่ที่ดินที่ดีอะไร แต่หากปลูกมันฝรั่งและข้าวโพดก็ไม่จำเป็นต้องใช้ที่ดินดีเพียงนั้นอ้อใช่สามารถปลูกมันเทศได้ด้วย มันเทศเป็นอะไรที่ดีมากเลยเชียวละ รสชาติหอมหวานปลูกง่าย ผลผลิตเยอะ พวกวันเวลาที่ยากจนที่สุดในยุคหลังๆนั้นล้วนผ่านมาได้ก็เป็นเพราะมันเทศไม่ใช่หรือ ช่างเถอะไม่ปลูกแล้ว เจ้าอย่าเจ็บใจเลยซ่งสือชูว่าพลางผลักหนิวซื่อไปข้างนอก เห็นท่าทางน้ำตาร่วงเฉกเช่นเด็กสาวของหนิวซื่อแล้วนางก็รู้สึกหลอน หนิวซื่อส่ายหน้ารัวๆไม่ได้เจ้าต้องปลูกนะข้าไม่ใช่พวกที่ไม่รู้จักทดแทนบุญคุณสักหน่อย เมื่อครู่ข้าแค่เสียใจนิดหน่อยและค่อนข้างเป็นห่วงเท่านั้นเองตอนนี้หายแล้วข้าจะพาเจ้าไปดูที่ดินตอนนี้เลยหนิวซื่อว่าพลางก็พลิกมือกลับมาลากซ่งสือชูออกไป หยินผิงจับไม้กวาดแล้วกวาดลานเรือนที่ไม่ได้สกปรกและไม่ได้รกนั้นต่อไป ถึงแม้ว่าในเรือนจะเลี้ยงกระต่ายและไก่ทว่ากลับไม่ได้รกสกปรกเลยสักนิด ยังสะอาดสะอ้านทุกวันสัตว์แต่ละตัวในเรือนนั้นราวกับว่ากลายเป็นปีศาจไปหมดแล้ว หากจะขับถ่ายก็จะไปถ่ายยังจุดที่ได้กำหนดไว้ ตอนนี้มีมูลสัตว์ทับถมอยู่ไม่น้อยแล้ว หากเอาไปใส่ในดินก็จะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดี ซ่งสือชูถูกหนิวซื่อลากไปเดินรอบหมู่บ้านที่ดินบ้านหนิวซื่อมีไม่น้อยเลย รวมทั้งสิ้นน่าจะเกือบ12หมู่ หากราคาตลาดก็คือหมู่ละ5ตำลึงเงินรวมทั้งสิ้นก็60ตำลึงเงินแล้ว ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว คนที่มีที่ดินล้วนเป็นคนรวยอย่างลับๆทั้งนั้น ไม่เหมือนนางที่พอย้อนเวลามาแล้วมีเพียงบ้านหลังผุพัง จะปลูกผักยังต้องปลูกในบ้านจุดเริ่มต้นช่างต้อยต่ำยิ่งนัก นางหนู3วันนี้ของปีหน้าเจ้าอย่าลืมคืนที่ดินให้ข้านะหนิวซื่อพูดแล้วน้ำตาก็คลอเบ้าอีกครั้งซ่งสือชูหมดคำจะเอ่ยนางไม่อยากได้ที่ดินนี่แล้วจริงๆนะ แต่หนิวซื่อกลับไม่ให้ความร่วมมือแล้วบังคับให้นางเพาะปลูกซ่งสือชูลองกับปริมาณเมล็ดต่างๆในมิติของตน สุดท้ายจึงขอที่ดินหนิวซื่อมาแค่5หมู่หนิวซื่อดีใจส่วนซ่งสือชูก็พอใจแล้ว พอกลับถึงบ้านซ่งสือชูก็เริ่มนับวันที่ซุนกุ้ยจะกลับมา คนพวกนั้นออกไปตั้งแต่ก่อนปีใหม่ตอนนี้ก็ควรจะกลับมาได้แล้ว หลังจากนั้นวันสองวัน ซุนกุ้ยและคนอื่นก็กลับมาถึง ซ่งสือชูเข้าไปในเมืองอำเภอดูของที่พวกซุนกุ้ยเอากลับมาไม่เลวเลย มีมะพร้าวเยอะมากร้านเค้กเปิดสาขาย่อยทำให้ต้องใช้มะพร้าวเพิ่มมากขึ้น หากฝั่งซุนกุ้ยเกิดปัญหาเช่นนั้นกิจการร้านเค้กก็จะได้รับผลกระทบด้วยแน่นอน เถ้าแก่เนี้ยครั้งนี้ได้ของหายากกลับมาด้วย ท่านจะดูสักหน่อยหรือไม่ ซุนกุ้ยมายืนข้างซ่งสือชู หยิบเอาก้อนสิ่งที่มีกลิ่นเหม็นและมีหนามออกมา ท่านลองดูหน่อยว่านี่ใช่ของที่ท่านอยากได้หรือไม่ ซุนกุ้ยบีบจมูกไว้แล้วมองซ่งสือชู สิ่งนี้ไม่ได้เอากลับมาจากทางใต้ตอนที่พวกเขาไปถึงเขตหลิ่งหนาน เขตมหาสมุทรฝั่งนั้นมีเรือที่หลงทางแล้วลอยมา สิ่งที่มีหนามและส่งกลิ่นเหม็นนี่มาจากเรือเหล่านั้น เดิมทีไม่ได้อยากเอากลับมาเพราะเหม็นเกินไป แต่ว่าซุนกุ้ยรู้สึกว่าลองดูก็ได้หากได้ใช้จริงๆล่ะ เพราะเถ้าแก่นี้เอาแม้กระทั่งของเหลวสีขาวที่กรีดออกมาจากต้นไม้ หากสิ่งนี้ได้ใช้แล้วก็นั่นเป็นเงินอีกหลายตำลึงเลยนะ ทุเรียนรึ จ้องมองทุเรียนบนพื้นที่ส่งกลิ่นหอมซ่งสือชูก็แทบจะร้องไห้ออกมา ตั้งแต่นางรู้ตัวว่าตัวเองย้อนเวลามา นางก็ไม่คิดเลยว่าจะได้กินทุเรียนอีก ถึงจะเคยพูดเกริ่นๆไปกับซุนกุ้ยแล้วก็ตามเถอะ แต่ในใจก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก ผู้ใดจะไปคิดว่าซุนกุ้ยจะเอาทุเรียนกลับมาได้จริงๆเหมือนชีวิตนางจะมีความสุขขึ้นมาทันที ซ่งสือชูเปิดทุเรียนบนพื้นออกมาด้วยความดีใจ ถึงเนื้อด้านในจะเสียแล้วแต่ซ่งสือชูก็ไม่ได้เสียใจอะไร นางคว้านเอาเม็ดทุเรียนออกมาจากเนื้อที่บูดแล้ว ทุเรียนต้องปลูกในเขตร้อนแต่ในมิตินั้นสามารถทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าสิ่งใดก็ล้วนปลูกได้ทั้งนั้น ซ่งสือชูเอาเมล็ดที่คว้านออกมาห่ออย่างระมัดระวังหันไปมองซุนกุ้ย สิ่งนี้ไม่เลวเลยจะมีเงินรางวัลเพิ่มให้เจ้า ซ่งสือชูหันไปดูของอย่างอื่นต่อแต่ก็ไม่พบอะไรที่น่าดึงดูดเท่าทุเรียนแล้ว นางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็เก็บเมล็ดหน้าตาประหลาดไปอีกเล็กน้อยเอาไว้หลอกคน หลังจากนั้นซ่งสือชูก็เดินไปทางร้านหม้อไฟหมายจะดูว่าโรงเตี๊ยมอวินไหลจะทำอะไรกันแน่ เมื่อมาถึงร้านหม้อไฟก็พบว่าต่อเติมหน้าร้านจนเสร็จสมบูรณ์หมดแล้ว เดินเข้าไปข้างในก็สะอาดสะอ้านห้องโถงก็กว้างขวาง เช่นนี้ตอนยกหม้อก็จะลดอุบัติเหตุได้บ้าง ส่วนเรื่องคนเยอะแล้วไม่มีที่นั่งไม่มีก็ไม่มีสิมาช้าก็ค่อยๆต่อแถวไปไม่ว่าอย่างไรก็ไม่มีทางเพิ่มโต๊ะหรอกอาคารทำมาจากไม้ปลอดโปร่งหน่อยจะปลอดภัยกว่า เถ้าแก่เนี้ยซ่งท่านลองตรวจสอบสักหน่อยช่างเห็นซ่งสือชูเดินมาก็ยิ้มแป้นให้ ซ่งสือชูมองสำรวจอาคารที่เปลี่ยนเสารับน้ำหนักและบันไดที่กว้างขวางมั่นคงกว่าเดิม สุดท้ายก็เดินไปทางห้องครัว วัตถุดิบที่ใช้ในหม้อไฟนั้นต้องพิถีพิถันมากทั้งเนื้อวัว ไขมันวัวล้วนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ แต่สมัยนี้แค่จะเชือดวัวสักตัวยังต้องผ่านการอนุมัติจากทางการไม่ง่ายเลย ดังนั้นน้ำแกงก็ต้องเปลี่ยน ไม่ว่าอย่างไรคนสมัยนี้ก็ไม่เคยกินหม้อไฟไขมันวัว ถ้าเปลี่ยนเป็นหม้อไฟปกติก็คงไม่มีผู้ใดกลัวจนหนีหายไป ซ่งสือชูพอใจกับการต่อเติมมาก นางเดินออกมาจากข้างใน ยืนมองโรงเตี๊ยมอวินไหลที่อยู่ฝั่งตรงข้าม การนั่งรอไม่ใช่สไตล์ของนางไหนๆก็มาแล้วต้องเข้าไปดูสักหน่อย